ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ผมลืมโทรศัพท์ลืมกระเป๋าตังค์ลืมอะไรทุกอย่างไว้ในรถผู้จัดการผมนะครับชื่อคุณปูนะครับเมื่อกี้ก็โทรเหลือเครื่องเดียวถามเฮ้ยพี่ปูโทรศัพท์ผมอยู่กับพี่ไหมเนี่ยอยู่หมดเลยไม่เป็นไรพรุ่งนี้ตี 5ก็เจอแล้ว สภาพผมนะครับจริงๆผมควรจะแบบ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TikTok นะครับ ผมรักเพื่อนๆชาว TikTok นะครับ เพื่อนๆชาว TikTok นี่น่ารักจังเลยนะครับ แน็กรักเพื่อนๆชาว TikTok นะครับผม ครับไม่เหนื่อยเลยครับผมช่วงนี้ทำงานเนี่ย ผมมีความสุข กับการทำงานด้านแสดงมากเลยนะครับ การทำงานด้านแสดงเนี่ย มันให้อะไรเราหลายๆอย่าง มันทำให้เราได้โอกาสที่ดี ทำให้เราได้พบเจอคนที่ดี ได้เจอมิตรภาพที่ดีนะครับ ผมได้โอกาสมากมายได้เจอผู้ใหญ่ที่เขาให้โอกาสเรา ได้ไปอยู่กองละคร ได้ไปอยู่อะไรที่แบบมันดีมากเลยนะครับแล้วมันก็ทำให้แน็กเนี่ยได้เติบโตขึ้น แน็กมีความสุข กับ นักแสดงทุกคนที่เป็นมิตรกับผมนะครับ นักแสดงทุกคนเนี่ย ไม่มีใครเฟกเลยทุกคนน่ารัก ทุกคนเป็นมิตรกับเราไปหมด แน็กรัก สิ่งที่แน็กได้เป็นจังเลย แน็กได้เป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กนะครับผม ทำให้แน็กมีโอกาสมากกว่าเด็กคนอื่น ปัดโถเอ้ยแม่ง ไม่ได้หลับไม่ได้นอนตั้งแต่เด็ก ถ่ายหนังแม่งเช้ายันเช้า เจอนักแสดงกี่คนกี่คนนะโถย เก๊กหล่อ ผมก็ผ่านการเก๊กหล่อมาผมนี่ก็โคตรชั่วเลย ต่อหน้าเราเนี่ยนะทำเป็นมิตรยิ้มแย้มแจ่มใส ลับหลังแม่งด่าเราชิบหายวายวอดเลย ไปกองปุ๊บทำเป็นยิ้ม ออกจากกองแม่งด่าเรา ไปกองเช้าเกินนอนหลังโซฟาไม่มีใครรู้ว่าเรานอนอยู่แม่งนินทากัน ลุกขึ้นมาฟับ เงียบเก็บแต่ว่าผมเป็นคนไม่โกรธคนอยู่แล้วนะครับผมเป็นคนธรรมชาตินะครับผม หายเหนื่อยจริงๆเลย วงการแสดงนะครับมีทั้งคนดีและก็คนชั่วนะครับผมนี่เป็นหนึ่งในนั้นผมเป็นคนชั่วครับผมเย้ขอเสียงตบมือให้แน็กชาลีหนะครับผม ไออาเธอร์นี่ก็เป็นเด็กนรกนะครับผมแต่มันเป็นเด็กดีนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเด็กที่ตั้งใจทำงานมากเลยนะครับแต่ผมชอบเรียกมันว่าอาเธอร์เด็กนรกเพราะมันน่ารักดีนะ <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมเจอแต่สิ่งดีๆ ผมกวนเฉยๆนะเพื่อนๆผมกวนแล้วผมก็พูดจริงเฉยๆและผมก็ยังย้ำว่าผมเป็นส่วนในนักแสดงเลวนะครับผมนี่ทำตัวชั่วๆเป็นวันๆเนี่ยนะครับผม นอนหลังโซฟาลุกขึ้นมาเก๋ไปไหนวันนี้พี่เก๋ก็ไปทำงานนะครับผมตั้งแต่เช้านะครับแทบไม่ได้คุยกันเลยนะครับผม จะเล่นละครอีกไหม เกือบรับไปแล้วนะครับผมจริงๆเนี่ยมีผู้ใหญ่เนี่ย ให้โอกาสที่แสนดีผมเนี่ยล่าสุดก็มีละครนะครับผม ให้ผมจะได้เล่นช่อง3เหมือนกันนั่นแหละครับผมแต่ว่าผมก็แบบ คิดทบทวนแล้วก็ ไม่พร้อม ผมไม่พร้อมจริงๆผมมีเหตุผลแล้วกันอีก100 ปีเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเหตุผลของผมมันคืออะไรนะครับที่ผมไม่ได้รับละครหรือหนังอะไรหลายๆอย่างนะครับผม เดี๋ยวอีก100 ปีเจอกันเดี๋ยวผมมาบอกเหตุผล ผมมาเล่านี่ดีกว่า เมื่อวานเนี่ยคือผมเป็นคนที่ ไม่ชอบใช้รถหรูนะครับ พูดผิด ผมไม่มีรถหรูผมเลยไม่ได้ใช้คือผมไม่ชอบรถหรู ไม่ชอบแบบไม่ได้แบบเป็นนักแสดงที่แบบว่า ต้องขี่รถหรูคือผมจะบอกว่าการวางแผนของ ผมไม่ได้เก่งนะผมก็โคตรไม่เก่งเลยนะแต่ว่าคือนักแสดงนักร้องส่วนใหญ่เนี่ยเวลาแบบว่าพอที่เขาแบบ เริ่มทำงานใหม่ๆปุ๊บแล้วเขาได้เงินเยอะในช่วงแรกปุ๊บแบบทุกคนจะออกรถหรูเยอะมาก เพราะว่ารถหรูเนี่ยมันเป็นหน้าตาทำให้คนดูดีขึ้นเยอะจริงๆนะแต่สำหรับผมอะผมโชคดีตรงที่ ผมแม่งขี่อะไรก็ได้อะ ผมขี่อะไรก็ไม่มีใครด่าผมนึกออกป่ะผมโชคดีมากเลย ผมเลยขี่แต่รถแบบเน่าๆนะครับขี่ไปซ่อมไปพังไปแต่ผมเป็นคนแบบไม่ได้ดูแลไม่ดูแลล้างไม่ล้างรถนะครับรถผมสกปรกมากนะครับไม่มีใครนะครับ ขึ้นรถผมแล้วเหยียบถึงพื้นนะครับเพราะรถผมแม่งมีแต่ขยะนะครับผมแล้วก็สกปรกมากเลยแต่ว่าผมอ่ะชอบขี่รถเก่าผมขี่สามล้อผมขี่จริงๆนะผมขี่รถสามล้อผมขี่รถตุ๊กๆคือมันความชอบส่วนตัวเราอะนะ แล้วเราก็ ขี่อยู่คันเดียวอะคือรถที่ผมขี่มาตั้งแต่19อะตอนนี้ผมอายุ30ผมก็ยังขี่มันคันเดิมอยู่นะที่ใช้งานจริงๆทุกวันประจำอะนะเพื่อนๆไอใช้รถธรรมดาธรรมดาเลยนั่นแหละคันตอนนี้ราคามันอยู่แสนกว่าบาทผมก็ยังขี่มันแค่นั้นนะครับมีตังช่วงไหนชีวิตมีตังก็ไม่ซื้อนะครับแต่เคยไปซื้อมอเตอร์ไซค์แพงๆอยู่แต่ว่าและล่าสุดอะคือปีที่แล้วอะช่วงเนี้ยช่วงก่อนเนี้ย ตั้งแต่เดือนกุมภาปีที่แล้วนะตั้งแต่ผม หาปลาหากุ้งอ่ะ ผมแบบผมมานั่งคิดอ่ะเมื่อวานผมเปิดหลังรถแล้วผมก็เคลียร์หลังรถเอาเก้าอี้ออกมานะครับผม เปิดหลังรถปุ๊บอะผมก็จะเจอเก้าอี้ของผมเจอไอสวิงช้อนปลาที่ตักปลานะครับแล้วก็ขาตั้งไฟเวลาผมไปนั่งที่มันมืดแล้วก็ไอพวกไอ อินเวอร์เตอร์สำหรับต่อแบตเตอรี่อะไรเงี้ยเอาไว้แบบว่าเวลาเปิดพัดลมตอนยุงมันเยอะมากเวลาหาปลาเฝ้าปลากลางคืนคนเดียวอะไรเงี้ยผมก็แบบผมเจอเก้าอี้ที่แบบมันกางเอาไว้นั่งหาปลาสองตัวผมหยิบเก้าอี้มาแล้วผมก็นั่งอยู่หน้าข้างถนนหน้าบ้านผมอ่ะมันเป็นซอยไม่มีคนนะผมก็เอาเก้าอี้กางแล้วผมก็นั่งนะผมก็แบบ กูนั่งไปได้ยังไงวะเนี่ยปีที่แล้วอ่ะ นั่งทั้งปีอ่ะ นั่งตั้งแต่ คือ6 โมงเช้าเนี่ยผมจะไปร้านอุปกรณ์ตรงโชคชัย4แล้วไปซื้อลำ ตกปลา มันเรียกว่าไอเนี่ย อะไรวะมะขวิด
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ